ตอนนี้ก็ท้าบ่าวสีก่อน ปัว กำลังสิออกมาพี่น้องเอ้ยบ่าวสีเพิ่น กับน้องสาวกับสาวพิมพ์ สิให้เพิ่นนำหน้าไปก่อน จากบ้านมาใกล้พี่น้องเนาะมาต่างเมือง สบายดีพี่น้อง เดินทางเข้าสู่เขตชนบทอีกครั้งหนึ่งมานี่จากบ้านมา ใกล้พี่น้องเอ้ย มาทางต่างเมือง นี่มันอยู่ เขตเมืองพูงพี่น้องเอ้ย ออกมาประมาณนี้ เขตชนบท มาผู้เดียว มาหาพี่น้องเพิ่นซื่อๆอยู่ทางเขตเมืองพูง รู้สึกว่าเนี่ยเส้นทางก็โอ้พี่น้อง รถใหญ่เที่ยวหลายโพดนะมันจะเป็นจั่งซี้ รถใหญ่นะเที่ยวหลายรถบรรทุก มา นี่แหละทางอยู่เขตนอกอยู่เขตชนบทหรือว่า อยู่สปป.ลาว เป็นหลุมเป็นบ่อหลายพี่น้องเอ้ย ขี่รถกลางคืนเนี่ยบ่คุ้นเคยกับเส้นทางนี่ ตกหลุม บ่แม่นตกหลุมรักดอกพี่น้องตกหลุมขุม ตกบ่อนี่แหละเส้นทาง บ่ค่อยดีปานใดเส้นทางนะ หมอก ลุ่มขนาด แต่รถใหญ่กายไปผ่านไปเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้า สุดโหดแหละ อันนี้ก็ใกล้สิฮอดหมู่บ้านแหละอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็สิเข้าเขตหมู่บ้าน อ่าพี่น้องชนเผ่าเบราเพิ่นทางเมืองภูวงพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วเด้ ข้ามขัวนี่ไปก็แม่นโลด ขัวเลขสอง หมู่บ้านอยู่ เขต อ่านอกตัวเมือง จะประมาณนี้แหละ ยามฝนก็โอ้ บ่าวซีเพิ่นบ่อยู่เฮือนพู้น สำบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับบัวเงินบ่าวลาวใต้เช่นเก่าเหมือนเคยมื้อนี้จากบ้านมาใกล้พี่น้องเนาะมาต่างเมืองที่มาหาอ่าพี่น้องอยู่ทางนี่เนาะมาเยี่ยมยามเพิ่นแล้วก็สิได้ได้ยินว่าบ่าวซีว่าสิพาไปหาเก็บผักหักหน่อไม้สิหาอยู่หากินทางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้มาฮอดแล้วมาฮอดเฮือนอ่าน้องเคยเพิ่นบ่าวซีเพิ่นอ่าพอดีเพิ่นเมื่อสวนพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปสวนเนี่ยบ่ทันมาบอกให้เฮาท่าก่อนอยู่นี่พี่น้องน่าจะเคยเห็นแหละเพราะว่าสุดก่อนเนาะอ่าย้อนไปก็ประมาณ สองสาม เดือนก่อนนี่เฮาเคยได้มานี่มาหาอยู่หากินทางเขตบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นแล้วก็น้องสาวอีกก็อยู่นี่เพิ่นเอาผัวอยู่บ้านนี่คือกันเนาะอ่าน้องสาวคิงๆนี่แหละอ่าสาวแม็กเพิ่นเอาผัวอยู่บ้านผู้โฮมพี่น้องเอ้ยก็สิมาเยี่ยมยามเพิ่นเพราะว่าเฮาก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะต่างใช้ชีวิตบ่ค่อยมีเวลาไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาเบิ่งอ่าวิถีชีวิตทางนี้เลยแล้วก็สิมาใช้ชีวิตหาอยู่หากินอยู่ทางพี่บ่ฮู้สิหมานหรือบ่พี่น้องเอ้ยก็มาติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> ในช่วงหน้าแล้งจะประมาณนี้แหละอากาทางบ้านเพิ่นแหน่ว่าแล้วพี่บรรยากาศภายในบ้าน ซื้อไปผุนเลยไปไตเลยบ่สีเขียวมันรถใหญ่แล่นผ่านลายแล้วมันขี้ไงพี่น้องขี้ไงหลายแค่นี้ ตอนนี้กำลังสิเดินทางสิไปหาอยู่หากินทางบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยหาเก็บผักหักหนอสิไปหาป่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ดอก <coughs> ถ้าเบิ่งนำกันเพราะว่าก็ครั้งแรกของเราที่มาหาอยู่หากินอีกมื้อนี้แต่ก่อนเราไปอ่าไปหาป่าอยู่ทางบ่อนอื่นเนาะนี่แม่นอ่าห้องการห้องการบ้านผู้โฮมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ท้าบ่าวสีก่อนโอ้กำลังสิออกมาพี่น้องเอ้ยบ่าวสีเพิ่นกับน้องสาวกับสาวพิมพ์สิให้เพิ่นนำหน้าไปก่อนนำหน้าไปก่อนโลดนี่ยังแบบดั้งเดิมแบบสมัยเก่าสมัยเก่าโอ้โอ้โอ้อ๋อขี้เหี้ยบัดนี้อืมอ่ามึงเอ้ยอยากท้าเพิ่นไปซื้อน้ำก่อนเกือบหมวกเหี้ยโอ้เบิ่งสภาพถึงรถใหญ่มากเดี๋ยวเราสิท้าเพิ่นก่อนบ่กล้าขี่ไว้นะย้านป้ายเหี้ยคือตอนลงสนามใส่พี่น้อง